ขอบคุณครับโอ้โห อะไร ขออีกเพลงหนึ่ง ฮะ คอรัสเก่งมาก จริงครับคอรัสกับนักดนตรีผมเก่งมากเลย ชมเยอะๆเดี๋ยวเขาลดค่าตัวให้ด้วย เนี่ยผมดีใจมากเลยนะดนตรีผมมาเล่นไม่เอาค่าตัวเลยสักรอบ แล้วก็ขอบคุณคอรัสเอาเอาเอาโอเค สักพักหนึ่งพิธีกรบอกว่าต้าห์อู๋ก็มาเล่นฟรีเหมือนกันขอบคุณ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานของวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังเพลงมาหากันด้วยนะครับ สนุกไหมฮะ อยากเจอกันที่นี่อีกไหมครับ วิที่นี่เขามีเขาดาวไหมฮะ ขอไหม ลองขอเผื่อมีอ่ะ อ่าขอ ของไม้พิธีกรผมด้วยครับ
ขอบขอบขอบคุณต้าห์อู๋มากเลยนะที่ช่วยกันอ่ะเสียงดังกับต้าห์อู๋ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห โยนไหมโยนไหมอ๋อไม่โยนนะไม่โยนโอ้โหนึกว่าจะโยนอ๋อแพงนะ
แพงครับ ช่วงนี้ข้าวของแพงครับ
ในในในวันนี้ก็ไม่เอาค่าตัวอยู่แล้ว ถูกไหม
ฮะ เราทั้งคู่เลยเหรอครับพี่
อะไรอ่ะแค่มีเฮียพิษชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรแล้ว ชอบอ่ะเขา มีอุปกรณ์เยอะมากเลยนะแฟนคลับคุณเนี่ย
ขอบคุณที่คิดถึงกันนะจ๊ะน้องสาว
โอ้โห ป้ายเยอะมากเลย
เยอะส่วนใหญ่เป็นทวงทวงเงินนะฮะ
ดูดิกล้องก็เต็มไปหมดเลยโอ้โหวัน้นี้เยอะมากจริงต้องบอกว่า
โอ ย
One Bangkok ก็ยินดีต้อนรับต้าห์อู๋แล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยวันนี้เนี่ยมากันเยอะแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นไดโนหรือว่านับดาวมารวมตัวกันในนี้เยอะมากๆแล้วก็เป็นวันแทบจะเยอะที่สุดเลยใน Rhythm of Bangkok นะฮะ
มีคนเป็นลมอีกแล้วแต่แป๊บนึงนะทุกคนใจเย็นอย่ามุงอย่าลงไปมุงนะฮะ อ่าไฟกำลังลงไปแล้วนะ
เดี๋ยว
ลมหายใจเข้า
อ่าขอ
ลมหายใจออก
คราวคราวที่แล้วอ่ะเราก็เจอกัน
ครับ
ที่งานททท
ทททครับ
ก็มีคนเป็นลม ไปที่ไหนก็มีคนเป็นลมอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ผมว่าผมต้องทำยาดมขายจริงๆแล้วฮะ
คนเยอะมาก อ่ะขอทางให้เจ้าหน้าที่หน่อยนะครับทุกท่านครับขอทางให้เจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
ขอทางให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
วันนี้อากาศร้อนหน่อยนะครับ หน่อยนะเออร้อนเยอะจริงๆเนาะ
ไม่ร้อนนะครับพี่
ดูดูดูจากเหงื่อของต้าอู
นี่ผม ผมเลือกชุดมาแล้วเรียบร้อย ว่าว่าผมต้องใส่ชุดนี้
คิดมาแล้วคิดถูกแล้วด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวทุกคนทุกท่านนะครับเปิดทางให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆออกไปก่อนนะครับ
เปิดใจแล้วฝากเปิดทางให้ด้วยนะครับ
เออก็นั่นน่ะสิ เขาบอกว่า เขาบอกว่ามา One Bangkok หลายหลายคนเนี่ย หลงทางกันเยอะมาก แต่เขาบอกว่าหลงทางยังหาเจอแต่หลงต้าห์อู๋ต้องทำยังไง เพราะว่า
ผมก็ให้เข้ามาไม่ให้ออกไปไหนเหมือนกันนะฮะ
เออ คือคือเข้ามาปุ๊บแล้วขังเลย
วันนี้ผมจะบอกว่าจริงๆวันนี้ผมก็หลงเหมือนกันนะ
ลงไหม
หลงแต่ว่ามันความโชคดีก็คือแต่ละที่เขาจะมีให้ที่ไปแบบสัมผัสนะครับว่าเขามีแมปด้วยนะครับ
มีเขามี directory อยู่ทุกจุดสามารถ
โอ้โห
search ได้
ไฮเทคมากๆเลย
เยี่ยมไหม
เยี่ยมครับ
วันนี้ได้มา One Bangkok แล้วแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาแสดงคอนเสิร์ต
ครับ ครับ
ใน One Bangkok Park นะครับศิลปินกลุ่มแรกๆด้วย ความรู้สึก
ดีใจมากครับขอบคุณที่ขอบคุณที่นึกถึงต้าห์อู๋นะครับ
อ่า ใกล้เขาดาวแล้วด้วยเนาะ
จริงๆอันนี้คอนเสิร์ตผมทำได้ทุกรูปแบบเลย performance ก็ทำได้นะครับ
ยังได้อีกเยอะ
ใช่แบบมีแดนเซอร์มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับทำได้หมดเลยหรือว่าแม้แต่มีคู่กับน้องออฟโรดก็ทำได้
สุด
คือ
สุดยอดจริงๆเหมือนที่เขาบอกนะครับ ขับรถให้ถูกเลนชัดเจนให้ถูกคน มันมันจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้เลย ต้องเป็นคนนี้คนเดียว
เอาผมไม่แสดงคู่ใครอยู่แล้ว
ผม ผมก็ติดตามมานะครับตั้งแต่ปาฏิหาริย์รักร้อยปี ดูตั้งแต่ตอนนั้น
ขอบคุณครับ
เป็นคุณซานใช่ไหมครับ
ดูตอนเดียวแล้วปิดเลยเหรอครับ
เอาดูดู ดูจนจบแล้วก็รู้สึกว่าคู่นี้เขาเหมาะกันจริงๆเลยนะครับ
อ๋อดูจนจบอ๋อ ฝากด้วยนะครับเข้าไปดูได้ใน Netflix นะครับผมก็ Century of Love นะครับปาฏิหาริย์รักร้อยปี ในในเรื่องอาจจะดูแก่นิดนึงนะครับ
เออ
ตัวจริงก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะฮะ ตัวจริงยังซ้อยังเสียนะครับผม
โอ้ สุดเฟี้ยวจริงๆ ต้องบอกว่าอยู่ใกล้ๆออร่าเขาเปล่งประกายมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าพอดีใช้มักเน่ครับ
เอ้า แล้วมีใช้อะไรอีกใช้อะไรอีกใช้อะไรอีก
เป็นเป็นคุ มักเน่ cushion ครับแล้วก่อนนอนผมก็ใช้ยูสลีนด้วย
อ๋อ แล้วแล้วจะมีอะไรอีกไหมในอนาคตต่อไป
มีครับ
อ๋อมีอีกนะ
ใช่
มีอีกเยอะเลยเนาะ
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรนะ
พี่ได้กลิ่นอะไรหอมๆไหมฮะ
โอ้ กลิ่นกลิ่นดีจริงๆกลิ่นดี
ขายของแล้วก็พอดีผมชอบทานอาหารเป็นพวกแบบว่าเออไก่ทอดอะไรเงี้ยครับ
โอ้ ครับ
ส่วนใหญ่จะไปกินตามแบบแมคโดนัลด์ไทยอะไรอย่างเงี้ย
คุณนอกจากเป็นคนหน้าตาดีแล้วคุณยังเป็นคนขายของเก่งอีกด้วยนะ
จริงครับเผื่อลูกค้าท่านใดเห็นและพบประสบเจอนะฮะ ผมไม่เคยพลาดที่จะขายของของเราแม้แต่ครั้งเดียว
สุดยอดจริงๆอ่ะเร็วๆนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมีงานลอยกระทงด้วย
โอ้
ใช่ไหมกับททท
ใช่ครับ
ที่คลองผดุงกรุงเกษม
เขาเชิญไปเป็นในนางนพมาศอะไรสักอย่าง
เฮ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้
สงสัยอ่านผิด
อันนี้คือต้องไปประกบกับยาย่าเลยนะ
อุ้ยคุณยายย่ามาเหรอครับ
ยาย่ามาครับ
โอ้โอเคเลย
เออแล้วก็จะมีคุณต้าห์อู๋ด้วย
ครับเดี๋ยวผมไปร้องเพลงชมเอ่ยชมงามอารามแท้แต่ตะลึงตึงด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 ึง
โอ้เป็นคนหน้าตาดีที่ตลกได้ด้วย คนนี้เขาครบทุกอย่างจริงๆ
ใช่ครับไปวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ
ฮะ
สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรันนะฮะ
เอ อ อ่ะอันนี้น่าดู
หนังตลกนะฮะ
We will be waiting for you at Big Mountain Music Festival.
Thank you so much. So I will do all my best when I'm on the stage, okay? วันนี้ก็จริงๆแบบว่าคือผมแอบทำการบ้านมาแล้วว่าบรรยากาศเนี่ยมันแบบว่ามันมันสวยมากๆคือถ้าผมร้องเพลงแล้วบุญบั้งไฟเดือนหก
Yeah! ครับ เยี่ยมเลย
ผมกลัวว่า
ฮะ
ผมกลัวว่าบั้งไฟจะโดนบันดาล ให้
คือใจเราก็อยากจะร้องเพลงสนุก
ผมเคยร้องไปแล้วฮะน้ำท่วมเลยครับ
ครับ
เลยไม่ได้ขอพระพิรุณไปแล้ว
อยู่มาสามสองสัปดาห์ไม่เคยมีวันไหนไฟดับ
ครับ
อันนี้บอกตรงๆทีมงานงงกันทั้งระบบ ศิลปินผ่านมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่พอมาเจอต้าห์อู๋
ใช่ไอ้ปลั๊กไฟที่ผมเตะดับ
อาทีมงานไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อ โทษทีครับ
เออยังอยากคุยกับต้าห์อู๋อยู่
เออ ผมผมขอถ่ายถ่ายคลิปวิดีโอทุกคนเก็บไว้ได้ไหมฮะ
ถ่ายรูปทุกคนหน่อยทีมงานถ่ายรูปหน่อย
ไดโนยูแปลว่ามีต้าอูอยู่ข้างๆ
โอเค
พอดี ผมรวบรวมคลิปวิดีโออยู่ครับตอนนี้ ได้สามคำแล้ว สี่แล้วเหรอที่นี่จะเป็นที่ที่ห้า อ๋อที่นี่เป็นที่ที่สี่ เหลือสี่คำ ร่วมเป็นความทรงจำของผมด้วยนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคนเอ่อ
ทุกคนพร้อมกัน
เติมแป้งได้นะฮะอยู่ไกลๆไม่เป็นไรฮะ
ด้านหลังด้านหลัง วิดีโอนะทุกคน
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
อันนี้นะอันนี้นะ ไดโนยูแปลว่ามีต้าอูอยู่ข้างๆพร้อมไหมครับ หนึ่งสองสาม แปลว่า
และนี่คือต้าห์อู๋พิชญา โอ้ย เอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับ RHYTHMSofBKKxDAOU วันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้าน